เดินลอยเลย ออกไป
Hey hey J S P K K
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องถ่ายทำนะฮะอ่าฉากแรกตอนนี้ก็แปดโมงแล้วครับ
โค้ต่ำลงเลยลูก
ดันดันไฟเข้าไปนิดนึง
นะครับพี่เป็นคุณไปคุณไป
พอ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 
ทำไมฉันโดนผัวทิ้งทำไมฉันโดนผัวทิ้งทำไมฉันโดนผัวทิ้ง ทำไมฉันโดนผัวทิ้งทำไมฉันโดนผัวทิ้งทำไมฉันโดนผัวทิ้ง
จับมันให้รู้สึก ตอนที่เราโดน ยา ยา
ได้รับบทเป็นอะไร
เป็นบทที่เป็นบทคนที่โดนทิ้งครับ
ไปอธิบาย
ใช่แต่ว่าไปทำเขามาก็เลยโดน
โดนคืนเหรอพี่
โดนคืน
สิ่งที่เขาพูดนี่มันก็ตัวเรานี่
เฮ้เฮ้ไรกันดีกับเธอจะตายไม่งี่เง่าไม่งองแงปล่อยไปไหนก็ไปไม่โทรจิกโทรตามจะไลน์ไปเป็นข้อความจะ FaceTime ไม่กลับบ้านเคยไหมไม่มีแล้ววันนี้ดันบอกกันว่าเลิกกันเหอะเธอตัวมันชาใจมันวิวว่างง feel ของเธอบอกให้พ้นมาได้ไหมเธอไม่บอก
ระวังระวังระวังซ้าย
จริงๆอะต้องเอาน้องเดินหน้ามาแล้วมึงจะได้เดฟ
เอาน้องเดินหน้ามาขั้น
เดินหน้ามาสองสามขั้นเลย
เป็นสิ่งที่ ตัวละครนักแสดงจะขึ้นมาพูดเรื่องความรู้สึกที่ถูกทิ้งอะไรอย่างนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของแต่ละคนเป็นการระบายออกมาในชมรมนี้อะไร
คือ ถ้ามึงจะติดเกมขนาดเนี้ย แล้วมึงจะมีแฟนมันทำไมวะ
ห้าสี่สามสอง
แม่ง ไอ้ทิ้งสวย
แล้วเดี๋ยวพี่จะให้พูดกันว่าเป็นพ่อของลูกกับมันแย่แล้วค่อยหันมามองลูกเลย
เลิกเป็นแฟนกันมันไม่เป็นไรหรอก แต่เลิกเป็นพ่อของลูกอ่ะ มันแย่
จงรักภักดีทุกอย่าง รักจนไม่ลืมหูลืมตา คิดนอกใจก็ไม่เค
ไงครับพี่ ก็ถึงเวลาใส่นมแล้ว อึดอัดมาก
เนื่องจากหายใจไม่ออก แล้วก็ซิลิโคนกัดผิวเขา เขารู้สึกจะเป็นลม
แต่มันก็ต้องแบบนี้ไม่แบบนี้มันก็ไม่ได้อะแต่อันนี้แม่งลำบากจริง ขึ้นบนเวทีแล้ว
ไม่บอกสุดท้ายก็เดินจากไป ผิดอะไรวะเออจง
ครับ อันนี้เพิ่มอีกเลเวลนึงคือมองแล้วก็ค่อยปล่อยมือบ้าง เพราะว่าอันเนี้ยจับไมค์นานไปหน่อย
เธอไม่บอกสุดท้ายก็เดินจากไป ผิดอะไรวะเออจงรักภักดีทุกอย่าง
ครับ แล้วพี่แจ๊คก็ออกปุ๊บมึงก็มาสวม แล้วก็จับใหม่
อ๋อเจ๊มาเสียบข้าง
เออ โอเค กล้องห้าสี่สามสองเพลงมา dolly ค่อยๆซึม
ทำไมฉันโดนผัวทิ้งทำไมฉันโดนผัวทิ้งทำไมฉันโดนผัวทิ้ง ทำไมฉันโดนผัวทิ้งทำไมฉันโดนผัวทิ้งทำไมฉันโดนผัวทิ้ง
เราก็ยังเหลือซีนสำคัญอีกอันหนึ่งคือซีนที่จะต้องแบบทำลายข้าวของแบบ slow motion
ประมาณนั้น
ใช่
ตา ยิ้ม เสย
สามสองไป
ออกไป ไฟดับ
ร้อยพี่
เดินลอยเลย ออกไป คัด ดันไปเลยดันไปเลย
หรือว่าเขาไปมีคนใหม่ เราไม่ดีมันก็ไม่ใช่
เอาใหม่คัด ห้าสี่สามเพลงมา
ทำไมฉันโดนผัวทิ้งทำไมฉันโดนผัวทิ้งทำไมฉันโดนผัวทิ้ง ทำไมฉันโดนผัวทิ้งทำไมฉันโดนผัวทิ้งทำไมฉันโดนผัวทิ้ง
คัด
คือชีวิตกูอ่ะเอาจริงนะกูก็ลำบากมาเยอะนะ แต่อันนี้แม่งลำบากจริงนึกออกไหมทำงานแล้วแบบร่างกายปกติมันโอเคนี่แม่งรัดแบบอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่กูลงทุนมากที่สุดแล้วนะ เอ็ม วี หน้าถ้าจะลงทุนมากนี่ก็ต้องตัดคออะไรอย่างเงี้ย